กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Smile Thailand ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะให้อาจารย์ต้องค่ะช่วยสอนหรือว่าช่วยเอ่อเผยเคล็ดลับในหลักสูตรทำธุรกิจออนไลน์ให้เราให้เราฟังกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ถ้าหัวใจหลักจริงๆ อยากจะ success ในการทำธุรกิจตอนนี้จริงๆ คือทำยังไงก็ได้ให้นำเสนอสื่อสารให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นตัวจริงในเรื่องนี้เรื่องนั้นๆ แล้วก็ทำให้เราเขารู้สึกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ ถ้าคนรู้สึกได้เราขายของได้ คราวนี้ก็จะถามต่อว่าทำยังไงถึงจะรู้สึกได้
อืม
ก็หลักการแบบที่ผมบอกตอนแรกเลยง่ายมาก วันนี้เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเจอปัญหาอะไรอยู่ อยู่ดีมีคนคนนึงมาแก้ปัญหานี้ให้กับเรา หนึ่งเลยคือเราจะเชื่อใจเขา เราจะรักเขา
ค่ะ
แล้วเราจะรู้สึกว่าคนนี้เก่งเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราตั้งต้นว่าลูกค้าคือใคร list ว่าปัญหาคือคืออะไร ปัญหาที่เขาเจอ ยิ่งเราแก้ปัญหาใหญ่มาก เขาจะยิ่งรักเรามาก เราก็ยิ่งทำเงินได้มาก
ค่ะ
นะครับ แค่นั้นเอง
อ๋อแล้วคนที่จะมาเรียนเนี่ยเขาต้องมีสินค้าของเขาเลยไหมคะคือเนี่ยจะมาหาอาจารย์ต้องเรามีเราไม่มีสินค้าเลยแต่เราอยากขายของออนไลน์ได้ไหม
ได้ครับ จริงๆ คอร์สผมมีหลายประเภทมากเลย คือผมมีตั้งแต่แบบเริ่มต้นมานั่งหากันเลยว่าจริงๆแล้วคุณชอบอะไร
ค่ะ อ๋อ
อ่าเราได้เปรียบยังไงดูอะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มต้นแต่ต้นเลย แล้วก็จะมีคอร์สที่ advance ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นคอร์สที่อ่ามีสินค้าครบหมดแล้ว ขายอยู่แล้ว ทำยังไงให้ขายดีอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคอร์สแบบพวกยิง ad ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีอีกเลเวลหนึ่งคือผมจะมีนักเรียนที่เป็นนักเรียน
ค่ะ
one year คือผมปกติผมจะมีคอร์ส one year คือมา register กับเราอยู่ด้วยกันปีนึงเลยเต็มๆใช่ครับ
เรียนกันปีนึงเหรอคะนี่เหมือนแบบจบออกมานี่ได้รับปริญญาเลยเนี่ย
ก็ทุกคอร์ส ใช่ครับใช่ แล้วก็
เหรอ
ผมจะเป็น consult ให้เขาด้วย ก็คือเราจะเราจะคุยกันตลอดเวลา แล้วในกลุ่มนักเรียน
ค่ะ
one year เนี่ยก็ราคาก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าเทียบต่อเดือนถือว่าถูกมากนะครับ
อืม
เขาก็จะได้ connection กันเองด้วย แล้วเราก็จะเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลา
อืม
เจออะไรใหม่เราก็จะโยนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ใช่
งั้นลองยกตัวอย่างให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะเช่นสมมติอ่ะอย่างสมมตินุกเนี่ยตอนเนี้ยเอ่อโควิดตกงานแล้วอืมแล้วช่องทางที่จะทำได้ก็คงขายของออนไลน์มั้งนึกอะไรไม่ออกแต่ว่าไม่รู้จะขายอะไรเลยอะถ้าเดินมาหาคุณต้องแล้วคุณต้องจะแนะนำยังไงคือเราต้องลงลงคอร์สเริ่มต้นถูกไหมอย่างนั้นต้องลงคอร์สเริ่มต้น
โอเค ใช่ใช่ครับ ใช่หมายถึงว่าจะให้แนะนำว่าขายอะไรดีหรือให้แนะนำว่าเราจะมาลงอะไรกับผม
ใช่ เออแนะแนะนำเอาเริ่มเริ่มจากจะขายอะไรเลยแล้วจะเรียนอะไรต่อดีอะไรอย่างเงี้ย
โอเค สุ โอเค คือถ้าเกิดว่าเริ่มต้นมาแบบศูนย์เลย คือแค่รู้สึกว่าเราอยากจะทำอาชีพนี้แล้วอยากจะเรียนก่อน
ใช่ศูนย์เลย ใช่ ฮะฮะ
ก็อ่ามาลงคอร์สที่ผมจะมีคอร์สหนึ่งมันจะเป็นคอร์สแบบชื่อต้องสอนขาย คอร์สนี้จะเป็นอ่าคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ลูกศิษย์เนี่ย
ต้องสอนขาย
turn จากคนไม่รู้อะไรเลย กลายเป็นคนที่ทำธุรกิจได้เนี่ยหลายหลายคนมากๆ คือประมาณเปอร์เซ็นต์สูงมากแล้วกัน
ค่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งในคอร์สมันก็จะเริ่มตั้งแต่แรกสุดก็คือลองดูซิว่าจะหาอะไรมาขาย ผมก็จะให้เขาวิเคราะห์ตัวเองออกมาว่าชอบอะไร วิเคราะห์ตลาด demand supply เป็นยังไงหาช่องว่าง เหมือนวันแรกที่ผมทำคือหาช่องว่างว่าตรงไหนมีช่องว่างให้เราโดดเข้าไปทำเงินได้บ้าง
อ
อ่ะพอเราวิเคราะห์เสร็จปุ๊บก็จะบอกก็จะไล่เรียงถัดมาเลยมีวิธีการสื่อสาร
ืม
มีวิธีการทำโพสต์ มีวิธีการเปิดล่าร้านมีโอ้โหแบบเยอะมากทำ branding จนสุดท้ายจบที่การขยายคือยิง ad อะไรเงี้ยครับคือถ้าเรียนจบครบทั้งคอร์สนี้เนี่ยมันคือมันคือทำธุรกิจได้แล้ว
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งคอร์สเลยไหมคะหนึ่งคอร์สที่คอร์สเดียวที่แบบสำหรับคนที่มาจากศูนย์
หนึ่งคอร์สอันนี้แค่คอร์สเดียวใช่ ใช่ ใช่จากศูนย์เลย
น้องจะสอนสอนครบหมด
ใช่ ใช่ครับแต่จริงๆคนที่ไม่
อ๋อ
success เนี่ยมาผมก็เชียร์ไม่ได้มาจากศูนย์แต่ไม่ประสบความสำเร็จผมก็เชียร์ให้ลงคอร์สนี้เพราะจริงๆแล้วการไม่ประสบความสำเร็จมันบ่งบอกว่าพื้นฐานเขาอาจจะไม่ได้ดีพอ
ค่ะ
ความรู้ที่เขามีเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดพอผมก็จะให้ลงคอร์สนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าบางคนมาแบบยอดขายมาละเดือนหนึ่งหลักแสนละอ่ารู้สึกว่าอยากจะขยายจุดไหนเพิ่มเงี้ยมันก็จะมีคอร์สที่ advance ขึ้นก็จะเป็นคอร์สที่เฉพาะเฉพาะจุดไปเลย
อือหืออือหืออืมก็คือแล้วแล้วแต่แล้วแต่เอ่อลูกศิษย์ลูกค้าว่าเขาเขาเป็นประเภทไหนเราก็มีคอร์สรองรับอะไรอย่างนั้นอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วมีที่เอ่อตัวอย่างที่แบบประสบความสำเร็จไหมคะหรือตัวอย่างที่คุณต้องภูมิใจอะว่าเนี่ยมาเรียนกับเราแล้วภูมิใจ
โอเคจริงๆแค่ตัวอย่างประสบความสำเร็จจริงๆก็มีหลายท่านเลยถ้าสังเกตว่าอยากให้ไปติดตามไลฟ์ผมเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ที่ turn จากปกติในการเป็นสำเร็จเนี่ยหลายคนแต่ว่าถ้าเป็นเคสที่ประทับใจเนี่ยก็อาจจะไม่ได้
ค่ะ
เวอร์วังหวือหวาอะไรแต่ว่าผมจะเจอคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งบ่อยมากคนที่เขา อ่าโดนวิกฤตการณ์เล่นงานแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วมันแบบแย่ไปหมดเลยอะไรเงี้ยผมจะ เข้าไปช่วยเหลือคนแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะครับก็เหมือนเหมือนเขาก็หาที่พึ่งด้วยอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็โทรมาคุยแล้วเขาก็เล่าสถานการณ์ให้ฟังว่าอ่าที่บ้านเนี่ยเหมือนสามีหอบลูกหนีไป
ค่ะ
เพราะว่าอ่าเขาไปลงทุนทำร้านอาหารแล้วเจอโควิดเข้าพอดีมันเจ๊งแล้วก็กลายว่าเขาเหมือนมีปัญหาทางจิตใจอย่างร้ายแรงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเหลือเงินอยู่ น้อยมากอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็มาจ่ายค่าเรียนผมด้วยนะคือเขาบอกไม่จ่ายไม่ได้เขาก็อาจจ่ายค่าเรียนเข้ามาผมก็คิดเขาที่ถูกมากๆเลยตอนนั้น
อือหือ
แล้วคราวนี้เขาก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับเรียนแบบเรียนตั้งใจเรียนมากถามตลอดถามตลอดแต่ผมก็ก็แบบเหมือน guideline เขาเยอะมากผ่านมาเดือนกว่าเขาทำรายได้เดือนแรก สามหมื่น กว่าบาท
อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าเขาอยู่ได้แล้วก่อนหน้านี้เขาเขามีปัญหาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายผ่านมาประมาณ สี่ห้า เดือนก็แตะรายได้หลักแสนแล้วก็ คลายทุกปัญหาได้
อ
ใช่เราก็รู้สึกว่าจริงๆเงินที่เราได้มันน้อยมากเลยนะครับไม่กี่พันเองแต่ว่าเรากลับรู้สึกว่ามันใหญ่มากมันมันมีความสุขมากอะกับการที่เราได้ได้ช่วยคนอะไรเงี้ย
ืม อืมเหมือนเหมือนได้แบบเขาพลิกชีวิตขึ้นมาใช่ไหมคะได้พลิกชีวิต
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่
อ๋อแล้วอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาอะคะที่หลายคนตกงานหลายคนแบบไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องคุณต้องได้ได้ได้มีมีความประทับใจหรือมีเคสอะไรที่ที่เราได้ได้ช่วยฝ่าวิกฤตมาได้บ้างไหมคะ
ก็จริงๆก็มีหลายเคสที่ผมจะเจอบ่อยมากคือคนที่เขาเป็นแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตสเนี่ยช่วงโควิดคือสาหัสเลยนะเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าแอร์โฮสเตสเนี่ยเขาเคยได้เงินเยอะระดับมากๆมาก่อน
อ้อ ค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ค่าใช้จ่ายรายเดือนเขาก็จะสูงตาม เพราะเขาได้เงินเยอะๆมาตลอดแล้วอาชีพเขาค่อนข้างมั่นคงเขาก็อาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างสูงมาโดยตลอดเพราะนี้พอเจอโควิดรายได้เป็นศูนย์หมดเลยเขาจะไม่เหมือนนักบินที่เขาพอจะมีหล่อเลี้ยงบ้างพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนหาอะไรทำกันละมีคอร์สนั้นคอร์สรอบหนึ่งที่เปิดเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสประมาณเกือบสี่สิบคน สามสี่สิบคนนะครับแล้วก็เป็นหลากหลายแบบตลกมากเลยแบบเรียนแล้วเออเป็นแอร์โฮสเตสเกือบหมดซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีแอร์โฮสเตสกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งเลิกเป็นแอร์โฮสเตสไปเลย
ค่ะ
เพราะรายได้แซงไปแล้วแล้วก็เขารู้สึกว่าเป็นแอร์โฮสเตสบางทีเสียสุขภาพคือเขาต้องอ่าตื่นเช้าตื่นอะไรขึ้นลงไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ทำบนเนี้ยแล้วรายได้มันเกินไปแล้วเขาก็ไอ้นี่เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีหลายอาชีพที่มีปัญหาแล้วก็พลิกชีวิตกันเยอะเหมือนกัน
ค่ะค่ะแล้วถ้าให้ดูยุคนี้เทรนด์ตอนนี้ธุรกิจอะไรอะไรที่มาแรงคะ
ใช่ อ่าถ้าเกิดเป็นเป็นเทรนด์ตอนนี้แล้วกันว่าด้วยสถานการณ์โควิดมันทำให้กระแสเรื่องสุขภาพมันมาแรง คือคนเนี่ยเริ่มมีความสนใจมากขึ้น
อืม
จากเดิมเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้สนใจวิตามินด้วยซ้ำทุกวันนี้แทบจะทุกบ้านต้องเฮ้ยวิตามินซีต้องมีติดไว้นะ
ค่ะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับพอเทรนด์สุขภาพเนี่ยมันก็เห็นภาพชัดว่าตอนนี้มันก็มีแบรนด์หลายๆแบรนด์จริงผมเป็นที่ปรึกษาบางแบรนด์ด้วย อยู่ดีก็กระโดดขึ้นมากลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ขึ้นมาเลยทันทีเพราะว่า กำลังซื้อในตลาดมันสูง
อืม
แล้วธุรกิจสุขภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับอย่างอื่นสมมุติว่าเทรนด์ธุรกิจอื่นเนี่ยพอเทรนด์มันมามันเป็นกระแส พอเทรนด์มันเปลี่ยนกระแสมันก็ drop
ค่ะ
แต่ธุรกิจสุขภาพเนี่ยพอเทรนด์มันมาแปลว่าคนเริ่มคนทุกคนมันรักสุขภาพรักตัวเองอะครับพอคนเริ่มรู้แล้วเขาเริ่มได้ความรู้เพิ่มเนี่ยเขาจะไม่มีทางเปลี่ยนไปไม่รักตัวเอง ความหมายคือมันก็จะไปต่อเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามผมเนี่ยเทรนด์สุขภาพมาแรงแต่แน่นอน
อื ม อืม
กระแสมันมา ผู้ซื้อมา
ค่ะ
ผู้ขายก็มาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ตลาดนี้ก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างเดือดมากนะครับตลาดที่น่ากลัวเหมือนกัน
คู่แข่งก็จะเยอะตัวเลือกสำหรับผู้บริโภคก็จะเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณต้องจะมีวิธีมีมีเทคนิคหรือแนะนำยังไงคะ
ก็จริงๆหลักการง่ายๆก็เป็นตัวจริงในตลาดให้ได้
ค่ะ
เราต้องทำไงได้ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราคือตัวจริงในเรื่องนั้นๆถ้าทำได้สุดท้ายเราก็จะมีฐานเสียงเป็นของตัวเอง แล้วก็จะขายของได้
อืม อืมอืมอันนี้คือสอนสอนแบบไลฟ์ขายของด้วยไหมคะ
อ่า
หรือว่าแค่แค่แผนการทำธุรกิจ
จริงๆไลฟ์ผมเองไลฟ์เองด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าหลายๆคนจะรู้จักผมจากไลฟ์มากกว่าจากที่เป็นอาจารย์ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเราจะบอกว่าไลฟ์เนี่ยผมสอนเหมือนกันแต่ผมอาจจะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องผลลัพธ์ของลูกศิษย์มากๆความหมายคือว่าเรียนแล้วต้องทำเงินได้จริงมาเรียนทำไมผมถามทุกคนเลยเรียนเพื่อทำเงินใช่ไหมเรียนก็ต้องทำเงินให้ได้ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องมาเรียนคือต้องจริงจังเพราะฉะนั้นแต่ไลฟ์เนี่ยมันยากกว่านิดนึงคือเหมือนกับคนบางคนเป็นพิธีกรได้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
คนบางคนฝึกทั้งชีวิตก็เป็นพิธีกรไม่ได้
ค่ะ
ไลฟ์เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเรื่องของเสน่ห์เรื่องของจังหวะจะโคนการพูดการหยิบสินค้าการรีวิวมันจะเป็นเรื่องทางอารมณ์ซะเยอะเลยต่อให้เรามี
อ๋อ
checklist ให้สามสิบข้อฝึกกันมากๆเนี่ยเราก็อาจจะไลฟ์ได้ไม่ดีเท่าคนที่เขาไลฟ์ดีตั้งแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสอนไหมสอนแต่ว่าไม่ได้คิดเงิน
อ๋อ
คือเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะ
เอาเหรอคะ
คิดเงินกับสิ่งที่เราทำให้เขาเกิดขึ้นผลลัพธ์จริงไม่ได้
อ๋อเหมือนกับเอ่อมันมันเป็นที่
ใช่
พรสวรรค์ของแต่ละคนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนบางคนเขาเขาฝึกเป็นดารา
เออ
บางคนไม่ต้องฝึกเขาเป็นดาราเลยแต่บางคนฝึกนานมากเขาก็ยังแข็งแข็งเกร็งๆเนี่ยครับไลฟ์เนี่ยมันก็เหมือนกันซึ่ง ไลฟ์เนี่ยมันเป็นไหวพริบอะครับมันจะเป็นจังหวะช่วงชิง
ค่ะ
มันจะเป็นการดูโมเมนตัมลูกค้าซึ่งมันมันมันลึกอะครับมันเป็นงานศิลป์เลยอะครับในงานเวลาไลฟ์
แล้วหลักสูตรไหนที่คุณต้องเปิดสอนเนี่ยได้รับความสนใจที่สุดคะ
อ่าจริงๆถ้าได้รับความสนใจที่สุดผมคิดว่าเป็นเป็นหลักสูตร one year นะครับ
โอ้ระยะยาวอะเหรอคะ
ใช่เพราะว่าอ่าหนึ่งปีเนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายกันเลยว่าเราจะเปลี่ยนไปแบบไหนบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยคือหนึ่งคือได้ connection ของคน one year ทั้งทั้งทีมเลยสองคือผมเองก็จะเป็นอาจารย์แล้วพูดคุยกันตลอดผมก็จะไป visit หาลูกศิษย์เนี่ยวันๆจริงผมไม่ค่อยว่างเพราะว่าผมจะออกไปหาโรงงานลูกศิษย์บ่อยๆอะไรเงี้ยครับเป็นบริษัทเขาอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคอร์สทุกคอร์สที่ผมเปิด ส่วนตัวเนี่ยฟรีหมดเลยทั้งปี เรียนแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลย
อืมหมายถึงคนที่มาลงคอร์ส
ใช่ one year ตรง นี้ใช่
one year เนี่ย ถ้าอยากจะรู้เอ่อเทคนิคเบื้องเบื้องต้นก็เข้าไปฟังได้
ใช่คือลงได้ทุกคอร์สเลยครับ
ลงได้ทุกคอร์ส
ใช่
ค่ะค่ะ
ใช่
แต่ว่าก็จะต้องเป็นคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วไหมคะ
ไม่จำเป็นครับมีคนที่เริ่มต้นใหม่เลยก็มี <laughs> ก็มานั่งคิดกันเลยว่าเฮ้ยทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ ค่ะค่ะ
ใช่จริงๆจะบอกว่า one year เนี่ยผมไม่คุ้มเลยนะครับถ้าเกิดพูดถึงทางด้านการทางทางด้านเวลาและการเงินแต่ว่า
อืม
ผมตั้งใจทำ one year ปีนี้เป็นปีแรกเพราะว่าอ่าเรารู้สึกว่าเราอยากสร้างกลุ่มสังคมที่ทำธุรกิจจริง อ่าประสบความสำเร็จจริง แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วมันก็ลากกันไปอะไรเงี้ยเพราะผมเองก็เป็นคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันไม่ได้เป็นอาจารย์อย่างเดียว
ค่ะซึ่งในธุรกิจวันเดียก็จะมีทั้งคนทำออนไลน์มีทั้งคนที่ทำเอ่อกิจการ
ใช่ครับออฟไลน์ก็มีมีเจ้าของโรงงานอย่างเงี้ยครับมีอย่าง
ปกติด้วย อ๋อ
ล่าสุดมีคนที่เป็นออนไลน์เป็นเหมือนทำครีมอะครับทำแบรนด์ครีมของตัวเองแล้วก็มีคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ของคนอื่นอีกแล้วก็จะมีคนที่เป็นเจ้าของโรงงานครีมด้วย <laughs> อะไรเงี้ยครับแล้วพอเขาจับมาเจอกันกลายว่ามันก็ต่อยอดทางธุรกิจได้โดยธรรมชาติเลยครับ
ครบเลยทีนี้
ใช่ครับ
ครบเลยมาเหมือนกับมาเป็น connection ในในในคอร์สนี้อืมรวมๆแล้วคุณต้องเปิดกี่คอร์สคะ
ใช่ครับ ใช่ อ่าจริงนะปัจจุบันตอนนี้มีอยู่หกเองครับไม่ได้มีเยอะ
หกคอร์ส
ใช่แต่ว่าก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นให้มันเยอะขึ้นเรื่อย
หกคอร์สนี่คือเริ่มจากอะไรบ้างคะ
ๆก็จะเป็นเจาะเฉพาะกลุ่มนะครับจริงๆหลักๆก็คือมีคอร์สต้องสอนขายที่บอกคอร์สนั้นเนี่ยคือคือทั้งหมดเลยคอร์สใหญ่มี
อือฮึ
one year นะครับแล้วก็จะมีคอร์สสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับมีคอร์สยิง
ค่ะ
ad pure ๆแล้วก็มีการทำคอนเทนต์มีคอร์สยิง ad ทำคอนเทนต์ ที่เป็นแพ็กกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ประมาณนี้ครับโดยโดยประมาณ
สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นี่คือสอนยังไงคะ
อ่า
สอนอะไรคะ
สอนทำให้เรามีตัวตนบนโลกออนไลน์ก็คือสอนให้ให้มีคนติดตามในออนไลน์มากขึ้น
หมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้ขายของแต่ว่าเราเราเราอยากให้ ตัวเราเป็นสินค้าอยากเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างนั้นเหรอ
จะอ่า ไม่ใช่ครับจริงๆสร้างตัวตนเนี่ยคือผมสร้างด้วยด้วยสร้างเพื่อให้ประโยชน์ทางธุรกิจ
อือฮะ
ความหมายคือว่าอย่างที่ผมบอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คนรู้สึกเชื่อเชื่อใจเราอะเราขายอะไรก็ขายได้
อ๋อ
การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยก็คือเราสร้างตัวตนให้คนอื่นเนี่ยรู้จักเราในรูปแบบรูปแบบหนึ่ง
ที่เพื่อที่จะนำพาไปสู่ธุรกิจของเรา
อ่า การขายของใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วมันมีเทคนิคยังไงเรื่องเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์
จริงๆหลักการง่ายๆคือเราพยายามเจียระไนตัวเองให้ลูกค้าเห็นว่าเราเก่งเรื่องนี้จริงๆเราเชี่ยวชาญเรื่องนี้จริงๆ
อือฮึ อือฮึ
ก็จริงแล้วการทำเหมือนของ TikTok ผมหรือว่าในเพจผมเนี่ยมันก็คือการสร้างตัวตนของผมเองขึ้นมาถูกไหมเพราะว่าผมทำแก้ปัญหาให้คนแก้ปัญหาให้คนสุดท้ายคนก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยคนนี้แหละคือคนที่
อืม
ช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยเราก็มีตัวตนวันไหนถ้าผมออกของออกของขายออกคอร์สเขาก็จะมาสนับสนุนเขาก็รู้สึกเชื่อใจเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วคอร์สยิงยิงเอ่อยิงโพสต์ให้ถูกที่ถูกเวลานี่คือยังไงคะ
อ่ามันก็จะเป็นเป็นเหมือนกับ ปกติเนี่ยมันจะมี Facebook เนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่าถ้าคนจะรวยต้องยิง ad ยิงโฆษณา
อือฮึ
นะครับคือทำโฆษณาหรือยิง ad ของ Facebook เนี่ย มันก็คือการที่เราอ่ะอ่ากำหนดกลุ่มลูกค้าที่ถูกต้องแล้วนำข้อความในการสื่อสารของเราเนี่ยไปโยนใส่เขาพูดง่ายๆก็คือเหมือน Facebook เนี่ยทำหน้าที่เป็นเซลล์ให้กับเรา คือเขาก็เป็นเซลล์คนหนึ่งไปวิ่งให้กับเราส่วนไอเอกสารที่เซลล์จะถือเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนคิดขึ้นมาเอง คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าวันไหนที่เราเซลล์เราเก่งคือว่าโพสต์เราเนี่ยทำอย่างมีคุณภาพมากๆเลยปิดการขายได้ทำเงินได้ กับ Facebook เนี่ยเราสามารถบอกเขาให้วิ่งไปหาคนที่เป็นลูกค้าจริงๆได้
อืม
หมายความว่าเรามีเซลล์มือทองอยู่ในมือแล้วมันก็เกิดการซื้อขายได้ง่าย
อืม
ครับใช่ก็อันนี้ก็คือคอร์สหนึ่งที่ที่ทำอยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะแต่แต่ทุกวันนี้เหมือนมันมีปัญหาเรื่อง Facebook เขาปิดกั้นอยู่อันเนี้ยเราเราแก้ไขยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับคือผมไม่อยากให้ใช้คำว่า Facebook ปิดกั้นการมองเห็นเพราะว่า
เออ
ในความเป็นจริง Facebook ไม่ได้เป็นคนปิดกั้น
เหรอ
คือ อ่า มันเป็นตลาดเนี้ยมันเป็น demand supply มันเป็นอัลกอริทึมที่เป็น
ค่ะ
demand supply Facebook เขาจะไปปิดกั้นคนอื่นทำไมทั้งที่คนอื่นก็คือคนที่ทำเงินให้กับเขาแต่ปัญหาคือว่าวันนี้คนลงโพสต์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทำไมเราลงโพสต์หนึ่งคนเห็นเยอะแยะเลย
อืม
เพราะว่าปริมาณลงโพสต์เนี่ยมันมีน้อยกว่าปริมาณคนดูโพสต์มากๆ แต่ในยุคนี้เนี่ยคือปริมาณคนดูโพสต์เนี่ย
ค่ะ
มันน้อยกว่าปริมาณคนลงโพสต์แล้ว เพราะฉะนั้น Facebook ก็มีหน้าที่นำส่งโพสต์ตรงเนี้ย เพื่อให้คนดูเนี่ยดูในสิ่งที่เขาชอบที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่โดนปิดกั้นการมองเห็นคืออะไรคือคนที่ทำโพสต์ไม่มีคุณภาพพอที่ลูกค้าหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะดูมัน
อืม
คือ Facebook เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเขาจะเขาจะเหมือน TikTok ในตอนนี้คือโพสต์นี้มาเขาจะวิ่งส่งให้ทุกคนดู ชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบ ถ้าเกิดคนทั้งบอกว่าชอบปุ๊บเขาจะไปส่งสังคมอื่นต่อ แต่ในยุคนี้เนี่ยเขาส่งอย่างเงี้ยไม่ทันละ เพราะว่ามันมันมันใครๆก็ส่งโพสต์ลงมากันเยอะแล้ว เขาเลยใช้วิธีการอ่ะเหมือนอยู่ในห้องนี้ทั้งห้องอ่ะถึงเวลาใครบอกให้ทุกคนพูดพร้อมกันไปเลย พูดปุ๊บใครที่พูดแล้วไม่มีคนฟัง
อืม
Facebook ก็จะปิดไฟเขาทีละดวงปิดไฟปิดไฟไฟ ใครพูดแล้วคนฟังเยอะขึ้นเขาก็จะค่อยๆเปิดไฟใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณโดนปิดกั้นการมองเห็น รู้ตัวไว้เลยว่าคนผิดไม่ใช่ Facebook คนผิดคือเรา
ต้องต้องดูที่คุณภาพของตัวเราก่อน
ใช่ ต้องไปปรับคุณภาพโพสต์ใหม่ซะ
หรอแล้วแล้วเราโพสต์ยังไงถึงจะปังล่ะคะ
ผมใช้คำนี้ง่ายๆแล้วกันโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาจะผลักดันโพสต์ที่มีคนชอบเยอะ มีคนเข้ามาให้ความสนใจเยอะเพราะฉะนั้นคำว่าโพสต์ยังไงถึงจะปังเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะครับมันมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่หลักการง่ายๆคือโพสต์ยังไงก็ได้ให้คนน่ะเข้ามามีส่วนร่วมกับโพสต์นั้นเยอะๆ
ฮะ อืมเช่นยังไงเข้ามามีส่วนร่วมยังไง
อย่างเช่นโพสต์โพสต์แล้วไวรัลเนี่ยโพสต์อะไรตลกตลกก็ไวรัลได้ก็ดังได้โพสต์แล้วแก้ปัญหาหนักๆก็ได้โพสต์ดราม่าก็ได้
ฮะฮะ
โพสต์ในสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้ก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ เพราะนั้นมันไม่มีกฎตายตัวครับบางบางโพสต์เนี่ยอย่างล่าสุดผมตลกมากเลยผมดูไลฟ์คนคนหนึ่งก่อนหน้านั้นนะผมเพิ่งไลฟ์แล้วหลักการการไลฟ์ผมก็จะมี
ซึ่ง
step อะไรมากมายหมดผมไปดูคนคนหนึ่งใน TikTok เขาแขวนเสื้อไว้แล้วเขาก็ลงไปนอนปูผ้าหลับไปแล้วก็มีหมอนใบหนึ่งหลับไปแล้วเขาก็แปะป้ายข้างหน้าว่าถ้าจะซื้อของพิมพ์ ซี เอฟ อันนี้เลยแล้วระบบจะดูดแล้วคนดูพันสามร้อยกว่าคน
คือขายชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ชุดนอนนะเสื้อยืดธรรมดาเลยครับเป็นเสื้อยืดสกรีนนี่คือจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโซเชียลมีเดียมันไม่มีกฎตายตัวมันคือยกตัวอย่างให้เห็นเลยว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่คนมันสนใจพอดีอ่ะมันเป็นจังหวะเวลาที่คนมีส่วนร่วมและสนใจมันก็ดังขึ้นมา
ใช่ไหม หรอ ฮะ จังชช่วงจังหวะเวลาก็สำคัญใช่ไหมคะ
อ่า
เวลาที่เราจะอัพอะไรต่างๆขึ้นไป
จริงๆสำคัญแต่ไม่ได้มาก
อ๋อเหรอคะเพราะเคยเคยมีแบบบอกว่าเอ้ยต้องเป็นช่วงเช้ารถติดคนจะเปิด
ใช่ครับ
Facebook หรือเปิด TikTok ดูในระหว่างที่รถติดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อย่างที่บอกตลาดนี้มันเป็นตลาด demand supply
ฮะ
ทุกคนพูดเหมือนกันว่าช่วงเช้าต้องลงโพสต์
ฮะฮะ
แน่นอนคนก็จะลงโพสต์เยอะคนดูอาจจะเยอะแต่คนลงโพสต์เยอะ
<laughs> เออ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าผมเคยลองลงโพสต์ตอนตีสี่สิบห้าตีสี่กว่าๆตอนที่รู้สึกว่าไม่มีคนแล้ว
คนหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะกลับกลายเป็นว่าโพสต์นั้น engagement ดีมีมีคนเข้ามามีส่วนร่วมเยอะเพราะคนลงมันน้อยอ่าอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอัลกอริทึมของ
หรอ หรอ
Facebook เนี่ยไม่ต้องพยายามอ่านเขา เพราะมันไม่มีใครบนโลกนี้รู้แม้แต่มาร์คซักเบิร์กเองเขาก็ไม่รู้อัลกอริทึมของ Facebook เองเพราะมันผิดกฎหมายถ้าเขารู้ เพราะฉะนั้นเราทำในสิ่งที่มันเป็นผู้คนที่สุดโซเชียลมีเดียคือสื่อของสังคม
อ๋อ
เราทำทุกอย่างให้มันเป็นสังคมครับ เป็น society เป็นสังคมมากที่สุด แล้วทำได้ดีเราก็ไปต่อได้
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆที่คนบอกว่าโอ๊ยขายของออนไลน์ก็แค่ถ่ายรูปโพสต์แค่มีแคปชั่นเก๋ๆโพสต์
ครับ
มัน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 ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ
ยุคหนึ่งคือใช่
อือฮะ
ถ้าเป็นแม่ค้านะครับแต่ยุคนี้ไม่ได้แล้ว
อือฮะ
ไม่เหมือนกันละ
อ
ใช่ มันืไม่ง่ายเท่าเดิม
ม แล้วมันไม่มีกฎตายตัวด้วย
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นแบบกฎตายตัวสักอย่าง
จริงๆมันเหมือนธุรกิจอะครับ คือเราทำธุรกิจมันไม่มีกฎตายตัวอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
เราจะเจอปัญหาสัพเพเหระรู้ เอาง่ายๆแค่เราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้านเนี่ย เราต้องเจอปัญหาร้อยแปดพันเก้าเลยอะ และธุรกิจเราจะทำขนาดใหญ่ขนาดไหน ยิ่งธุรกิจที่ขนาดใหญ่ปัญหามันที่จะมามันก็ต้องมีมูลค่าที่สูงขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะต้องพักกันก่อนนะคะอีกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณต้องกันต่อค่ะว่าแล้วเป้าหมายในชีวิตทุกวันนี้เนี่ยเขาประเมินตัวเองว่าประสบความสำเร็จหรือยังและเป้าหมายต่อไปในอนาคตอย่างที่บอกว่าโอ๊ยมันไม่มีอะไรตายตัวเลยอะแล้วแล้วอนาคตเนี่ยตั้งตั้งเป้าไว้ว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
อ่าจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เราขายดีเป็น new high เป็นช่วงที่ขายดีที่สุดในระยะเวลา
เหรอ
แปด ปีที่ผ่านมา ขายอะไรก็ตามก็ควรจะทำให้ดูมืออาชีพอยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้ผมมีวันนี้ได้ก็ผมเริ่มเมื่อ
ค่ะ
สิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีวันข้างหน้าที่ดี เราก็ต้องเริ่มทำวันนี้ครับ แล้วคนที่สำเร็จส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักเนี่ยคือคนที่ล้มเหลวมามากพอที่จะรู้ว่าทำไงไม่เจ๊ง มันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคำว่าสำเร็จนี่แหละ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหมดกำลังใจทำแล้วเจอปัญหาเจออะไร
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการให้กำลังใจตัวเองด้วยแล้วคิดไว้ว่าวันนี้มันคือบันไดขั้นแรกแล้ว วันหน้าคุณจะไม่เจอแบบนี้แน่นอนถ้าคุณผ่านปัญหานี้ไปได้ แล้วคนจะเติบโตมันก็ต้องผ่านเรื่องนี้แหละครับ